สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดนะครับที่รับชมหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับ ดูหมอลำดูให้มีความสุขนะ อย่าดูเพื่อสร้างดราม่า ถ้าเป็นแฟนคลับแล้วนะครับ ก็ต้องมีหน้าที่ support ศิลปิน มีหน้าที่ที่ต้องเข้าใจในตัวศิลปินด้วยนะครับ ศิลปินของตัวเองเราก็ต้องรักศิลปินของตัวเอง จะให้ไปรักศิลปินของคนอื่นก็คงไม่ใช่ถูกไหมครับ เราสามารถรักศิลปินหลายคนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราจะรักแล้วเลือกที่จะรักก็ต้องเลือกที่จะ support ไม่ว่าจะเป็นศิลปินวงใดก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้อง support นะ อย่างนกพงศกรหมอลำเสียงวิหคเนี่ย ศิลปินหมอลำเสียงวิหคเขาก็มีจุดโดดเด่นของเขานะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงปิดฤดูกาลนะครับ ก็มีกลุ่มปิดที่เขาสามารถที่จะให้ทุกคนร่วมสนุกแล้วก็ร่วมให้ทุกคนเนี่ยแสดงความสามารถนะครับ แล้วก็เข้าไปรับชมได้ เราก็เข้าไปชม แล้วก็เข้าไปดูด้วยความเพลิดเพลินนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่หมอลำเสียงวิหคเนี่ยได้สร้างความสุขให้กับพวกเราทุกคนนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ในช่วงนี้ก็ขอโอกาสสุดท้ายที่พวกเราเนี่ยจะได้ทำพวงมาลัยนะครับทำพวงมาลัยเนี่ยเป็นการสมทบให้น้องอาอายนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนคงช่วยกันนะครับ ทางเพจก็จะมีเพจสมทบ แล้วก็เพจช่วยเหลือ แล้วก็เป็นมุมที่ดีต่างๆ ที่ทำให้กับหมอลำเสียงวิหคนะครับ ก็อยากจะให้ร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็ให้มองว่าเป็น inspiration ในการที่เราจะเข้าไปรับชม แล้วก็เข้าไปรักในตัวศิลปินอีกด้วยนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีแบบนี้ต่อไปเนี่ยหลายๆคนนะครับ คงก็ต้องทำตามแน่นอนนะครับ เพราะว่าหมอลำที่ดีนะครับ ก็ต้องควรคู่กับพ่อยกแม่ยกที่ดีด้วยเช่นกันนะครับ ต่างคนต่างส่งเสริมซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ โอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ